สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 22 นะคะ กรกฏาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี 5 ไม้เท้านะคะ มี 8 ถ้วยนะคะมี 4 ถ้วยนะ คนวันอาทิตย์อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะวันที่ 22 นี้นะ ระวังเรื่องคำพูดคำจานะคะ การคิดเห็นที่มันไม่ตรงหรือตรงกับผู้อื่น หรือว่าไม่ลงรอยกับผู้อื่น ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ระวังเรื่องขัดแย้ง ระวังเรื่องจบเจ็บจากนะคะ ระวังเรื่องทำให้หงุดหงิดนะคะ บางคนอาจมีเดินทางด้วยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง เขาบอกเรื่องการงานงานเยอะนิดนึงนะคะ ระวังหงุดหงิดนะ เหนื่อยแล้วต้องระวังระงับอารมณ์ด้วยนะคะ ตามนั้นเลยนะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์3ใบ คนวันจันทร์มีเดทนะคะ มี10เหรียญนะคะ มีเดอะซันนะคะ เขาบอกคนวันจันทร์เนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ เพิ่งจบเจ็บจากหรือเพิ่งจะสูญเสียอะไรบางอย่าง บางคนเพิ่ง เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ บางคนเพิ่ง หายจากไข้นะคะ บางคนเพิ่ง ที่จะ เรียกว่ามีเรื่องมีราวอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องทางอาจจะเป็นทางสุขภาพ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องทางใจทางกายก็ได้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ถ้ามันเป็นไปแล้วดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะนะ เริ่มต้นใหม่ด้วยดีนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่เกิดเนี่ยก็ต้องระวังวันนี้สุขภาพนะคะ การเดินทางอุบัติเหตุหรือว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ข่าวคนเจ็บคนจากก็ได้นะคะนะต้องระวังนะคะ แล้วก็ มันอาจจะมีทุกขลาภเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ไม่ดีก่อนแล้วก็จะดีนะคะ มันจะมีเรื่องของ10เหรียญอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ได้เงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ยกตัวอย่างนะคะนะ มันเป็นไปได้ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นเดทก่อนแล้วก็มา10เหรียญนะคะนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผ่านมาแล้วเรื่องมันผ่านมาแล้วอะนะ ก็จะดีแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอุบัติใหม่นะคะนะ ก็ จะมีโชคมีลาภหรือว่ามีความพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอาจจะได้ลาภสัตว์สองเท้าสี่เท้าหรือว่าบริวารนะคะนะ บางคนเนี่ยมองว่าไปโรงพยาบาลทำคลอดได้ลูกชายก็ได้นะคะ จาก3ใบนี้นะคะนะบางคนได้บุตรบริวารนะคะ บางคนบุตรบริวารให้โชคลาภด้วยนะคะ มีเดอะซันนะคะ ดวงยังแข็งอยู่นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองนะคะนะสวดมนต์ไหว้พระดีมากๆนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันอังคารนะคะ3ใบนะคะคนวันอังคารมี4ไม้เท้านะคะมีเด็กถือไม้เท้านะคะมี The Moon นะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยนะ4ไม้เท้าเรื่องหน้าที่การงานโดดเด่นบางคนก็เรื่องของ แต่ฉันมองว่าเป็นงานนะงานคุณโดดเด่นมากๆแล้วคุณก็โฟกัสกับเรื่องงานมากๆนะคะทำให้คนในองค์กรเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ย รับผิดชอบงานได้ดีนะคะนะแล้วก็ เรียกว่า ไว้ใจได้นะคะประมาณนั้นนะคะนะแล้วก็หน้าที่การงานเนี่ยมันก็จะส่งผลให้คุณมีความมั่นคงในระยะยาวเลยทีเดียวนะคะนะแต่คุณยังมีเรื่องของความฝันนะคะบ้างก็ฝันเป็นลางบอกเหตุบ้างก็ฝัน บางคนก็ อาจจะฝันเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ จำได้จำภาพเป็นภาพจำมาเนาะนะคะแล้วก็มาเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังได้นะคะนะแต่บางคนอาจจะคิดมากนะคะนะเกินเบอร์นะคะมีเรื่องของความคิดวิตกกังวลเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะขอไพ่ทักพิเศษ ไม่ต้องคิดมากค่ะนะคะโชคลาภนะคะแบบฟลุกๆจะเข้ามาหาคุณในวันนี้นะคะตามนั้นเลยนะคะหรือว่าอาจจะได้โชคลาภจากความฝันก็ได้นะ นะแต่มันเป็นวันที่22อะเนาะมันก็แบบว่าไม่ใช่วันที่1วันที่16อะไรก็แล้วแต่คุณนะคะบอกได้แค่นี้ต่อไปวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบคนวันพุธมี8ไม้เท้านะคะมี Temperance นะคะมีเด็กถือดาบนะวันนี้คนวันพุธเขาบอกว่าติดพันธนาการนู่นนี่นั่นบางคนกักตัวนะ <laughs> นะคะบางคนไปหาหมอด้วยนะคะนะบางคนเจ็บป่วยไม่สบายนะบางคนก็ เขาบอกว่า เรียกว่ามีความไม่ยืดหยุ่นไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรือบางคนไม่สบายใจนะคะนะเขาบอกว่ารอคอยบางอย่างรอคอยข่าวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะได้รับข่าวนั้นนะคะนะบางคนอาจจะได้เจอบริวารที่ดื้อๆรั้นๆด้วยวันนี้หรืออาจมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยไพ่บอกว่าอาจจะได้กลับไปที่ที่เคยจากมานะคะได้พูดคุยกับคนที่เคยรู้จักหรือว่า ได้ติดต่อสื่อสารกับบริวารครอบครัวนะคะนะในต่างถิ่นนะคะต่างแดนหรือทางไกลนะคะตามนั้นเลยบางคนกลับบ้านเกิดนะคะก็เป็นได้นะคะต่อไป วันพฤหัสนะ วันพฤหัสมี8เหรียญนะคะมี1ไม้เท้าไพ่ดีวันนี้ แล้วก็เดวิลนิดนึงนะวันพฤหัสก็บอกว่า สองมือน้อยๆก็ยังสามารถหาเงินหารายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะหาเงินเก่งนะคะนะมีเรื่องของโชคลาภความมั่นคงทางหน้าที่การงานนะคะนะหรือว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องของความมั่นคงใดๆเกิดขึ้นความมั่นคงใหม่ๆการงานใหม่ๆนะคะนะมองได้อีกอย่างหนึ่งคือรักเก่าหวนคืนนะคะแต่หวนคืนมามันจะมาหวนคืนมาปะลึบปึ๊บปั๊บนะคะมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนหรือว่าไม่รู้สินะอาจจะแบบว่าหวนคืนมาแบบว่ามาปะลึบปึ๊บปั๊บนะนะคะเพราะมี Devil เข้ามาวันนี้ต้องระวังคนมาหลอกมาลวงมาล้วงหัวใจมาตู้แนวตู้แนว <laughs> มาพูดจาให้หวานหูนะคะแต่ว่ามาเพื่อผลประโยชน์ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะต้องระวังจริงๆอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของความรักนะระวังจะเป็นรักสามเศร้าหรือความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มนะคะหรือแบบจบไม่ลงสำหรับ3คนสักทีอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังเด้อนะคะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์3ใบ Temperance ก็มา สี่ไม้เท้าก็มี อะไรอีกล่ะ2เหรียญสิคะได้ตังค์เนาะเขาบอกว่า Temperance วันนี้อาจมีเรื่องของการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงพลังงานต่างๆหรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดใหม่อุบัติใหม่กับคุณนะคะซึ่งหลังจากนี้มันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะแต่เรื่องการงานหน้าที่การงานดีมากมีความมั่นคงในระยะยาวทีเดียวนะคะนะเรื่องของการเงินมีการเงินมีเม็ดเงินหมุนเวียนนะคะไหลเข้ามาดีนะคะบางคนอาจมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษทักหน่อยJustice นะคะวันนี้คุณอาจจะได้พบเจอกับคนจู้จี้ขี้บ่น perfectionista นิดนึงนะคะหรือว่าระวังตัวคุณเองนั่นแหละจะจู้จี้ขี้บ่น perfectionista นิดนึงนะคะนะระวังเรื่องของคดีความต่างๆด้วยแต่การสอบการงานดีนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบคนวันเสาร์มี The Moon มาเลยนะ คนวันเสาร์นี่นะ นะคะอ้าว The Moon มากับ High Priestess อย่างนี้นะคะโหคุณขาเป็นอะไรเนี่ยคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะเขาบอกคนวันเสาร์เนี่ย ถ้าไม่ป่วยไม่สบายจิตตกนะคะผีอำอ่ะนะยังไงเนี่ยคุณนะคะนะมีเรื่องของสิ่งลึกๆสิ่งลี้ลับนะคะมองไม่เห็นอาจทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบายนะคะคุณต้องระวังเรื่องของการไปลบหลู่สิ่ง ลี้ลับนิดนึงนะคะนะ ระวังนิดนึงหรือว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่สื่อสารกับสิ่งที่มัน สิ่งลี้ลับได้หรือว่ามีเซนส์นะคะแรงผิดปกติก็ได้นะคะบางคนมูมากบางคนคิดมากนะคะบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มองได้อีกแบบนึงก็คือบางคนไปมูบ่อยช่วงนี้นะคะหรือว่าอารมณ์ขึ้นอารมณ์ร่องก็ได้นะคะนะแต่ว่าเรื่องของจิตสภาวะทางจิตไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นต้องสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะคะนะเรื่องของจิตไม่ค่อยนิ่งนะคะคิดเยอะคิดมากคิดเกินเบอร์คิดไปใหญ่นะคะแล้วแถมยังมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วยนะคะนะหรือมองได้อีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้นะ ดวงคุณมันเข้าอะไรสู่แบบว่าความมืดมันครอบงำอะค่ะนะมันต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะคะมันถึงจะแบบคลายนะคะนะก็ต้องระวังนิดนึงระวังอะไรไม่ได้ระวังคนอื่นเลยระวังใจตัวเองนะคะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นจากสภาวะอารมณ์และมูดของคุณล้วนๆนะคะอาจจะนำพาซึ่งความเจ็บป่วยมาได้ด้วยนะคะถ้าในเคสที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่ลี้ลับใดๆนะคะก็ต้องระวังนะคะแต่บางคนอาจจะมีฝันมีเรื่องของลางสังหรณ์ลางบอกเหตุหรือว่า sixth sense ที่มันแรงสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ดูสิเนี่ยยังออกมาเป็นไพ่พระอีกอะคุณส่วนมนต์ไหว้พระนะคะดีที่สุดนะคะไพ่ทักเตือนก็คือให้ มีใจใฝ่ธรรมนั่นเองมีความเมตตาเยอะๆนะคะมีความกรุณาเยอะๆนะคะนะก็ต้องระวัง เรื่องของใจตัวเองเป็นหลักเลยนะคะคนวันเสาร์นะคะเอาใจใฝ่ธรรมแล้วก็มองได้อีกอย่างนึงก็คือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะหรือผู้ใหญ่ให้ความ เอ็นดูเมตตาอยู่นะคะนะ ถ้าสมมติเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หายคุณแต่มันต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะตามนั้นเลยค่ะ จบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงบ้างนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ